สวัสดี เอฟ ซี พบกับสาวยูอีกละ มื้อนี้สาวยูเดินทางมา ต่างเมืองก็เลยมาเจอชาวบ้านเขาตึกสะดุ้งก็เลยมาแวะเบิ่ง บรรยากาศ อ้าว ฮ่าน ได้เฉย กำลังได้เด้อหั่นน่ะ เส้นทางก็ลำบาก เอฟ ซี เอ้ยผู้พังเพเพพังหมด ผู้ เออ น้ำนี่เขาปล่อยตลอดเลยเนาะ การยกยอ มันเป็นปากท่อปากน้ำไหลมาหลายหมู่บ้าน ถึกอยู่บ่ถึกอยู่บ่ เด้ได้โตหนึ่ง
ไปบ่ได้บ่ดู มันได้บ่ป่ะ
หัวสีไข่บ่นั่นน่ะ หัวสีไข่ หัวสีไข่เครื่องอ่ะบ่เออ
เป็นน้ำไม่ถึง ในบ้านลูกหลาน พ่อก็เป็นน้ำหัวลูกขึ้นตายเลย
<laughs>
พยายามเพื่อ
ทางนั้นก็เป็นทางไปอ่าชายแดนเวียดนามเลย เอฟ ซี ไปทางนั้นนะ <coughs> เอ้า เอ้าไผก็มาเบิ่ง ไปตึกอยู่เฉยบ้านนาเกียว คลองอุโมงค์ฮะ เขาปะมือสองสามมือหลังเขาเอาจนสองสามร้อยโลพู้น เอ้ามันลง มื้อนี้ก็จักก้ำอยู่บ่จักเมื่อจังแวะเบิ่ง
โอ้ห่าวเฉย ไปเฮ้ย ย่อทางไหน ย่อ
เดียว
บ้านเกี่ยว
เออ
บ่ได้
ได้หั้นแหละเขาเอามื้อช่วงนะ อยู่อันนี้อยู่เมืองยมราชเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เมืองยมราชขึ้นกับเมืองยมราชเนาะอันนี้
มันต้นพ่อมันน้ำ กาย
มาแต่ตลาดก็พากันมาแวะเบิ่งมาย่อตึกกระดุงนำกันแล้วหลังจากนั้น ปลาใหญ่ดองออกซะแท้ น่าจะได้เพิ่นบ่ได้เนาะ เบิ่งรถค่ะ บ้านบุงเบาป้ายบ้านก็บุงเบา บ้านบุงเบาเมืองยมราช นี่จะเป็นคลองน้ำอ่ะ คลองนาแซง เอฟ ซี เขาเฮ็ดนาแซงเขาก็แต่ว่าน้ำนี่เขาจะเปิดตลอด เขาระบายตลอดเนาะน้ำในคลองนี่เนาะบ่ได้ปิดหั้นนะ เขาก็เลยเฮ็ดให้เขาเฮ็ดนาได้ไว เกี่ยวข้าวนาแซงแล้วก็ต่อตกกล้า บ่ได้อีกละสองสามบาทละ แล้ว เอฟ ซี เอ้ย เอาคลิปบรรยากาศมาเบิ่งชาวบ้านเขาตึกกระดุงอยู่นี่ แต่ก็บ่ได้ปานใด โอเค บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อจ้า